ถูกจับตาถึงความสัมพันธ์สำหรับคู่รัก ยูทูบเบอร์ดังเนท My Mate Nate และเอวาปวรวรรณทายาทเศรษฐีหมื่นล้านหลังจากพบว่าไม่ค่อยมีคอนเทนต์ด้วยกันเหมือนเดิม กระทั่งมีข่าวลือว่าเลิกกันแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ ห้า เนท My Mate Nate ได้ออกมาโพสต์ว่า ช่วงนี้เห็นว่ามีข่าวออกมาหลายอย่าง เลยอยากขอใช้โอกาสนี้ชี้แจงให้แฟนคลับเนทและเอวาทุกคนทราบว่า ผมตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กับน้องเอวา ซึ่งนี่ไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่ายเลย เอวาเป็นคนที่ดีและผมก็ยังคงห่วงใยน้องเสมอ ผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดว่าเราทั้งคู่จบความสัมพันธ์เพราะอะไร ขอให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราสองคน และขอให้แฟนๆเราทั้งคู่ยังคงจะ support พวกเราทั้งคู่ต่อไป ผมและเอวาเราจากกันด้วยดี และจะยังคงให้กำลังใจกันแอละกันในเส้นทางของตัวเอง ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่เข้าใจและเคารพในการตัดสินใจของเราทั้งคู่ด้วยนะครับ